ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 4 โมงกับ 57 นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะไปดูความเคลื่อนไหวนะครับ ของ 4 คู่นะครับในศึกเกาโชซีลาอิตาลีคืนนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็แข่งกันไป 4 คู่นะครับ ปรากฏว่า อาตาลันตานะครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับปาม่า1-1 นะครับ โบโลญญาสามารถดับซ่าน้องใหม่อย่างโคโม่ไป1-0 นะครับ นาโปลีเฉือนชนะกายาลี่ไป 1-0 แล้วก็หมาป่าโรม่านะครับบุกแปวชนะปิซ่า1-0 นะครับ <coughs> ฤดูกาลนี้เนี่ย นาโปลีดูเบาๆลงนะ แต่ก็ยังคว้า3แต้มได้ แต่ ดูแกว่าแกเบาๆลง เกมลุกก็มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเปรี้ยงป้างไล่ถล่มเละเทะอะไรนะครับ ในขณะที่อตาลันตาเนี่ย ยังสะดุดไม่เลิกครับอตาลันตาในอิตาลีกับ แอตมาดริดในสเปนเนี่ยคือ 2 ทีมเนี้ยจริงๆมันต้องเป็นทีมที่ทำตังทำเงินนะ แต่ว่า สตาร์ทออกมาช่วงแรกเนี่ยปรากฏว่า 2 ทีมนี้ใน 2 ลีกเนี่ย ทำ ท่านต่อเศร้าส้อยหงอยเหงาไปนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็เหมือนเดิมครับอิตาลีแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ 5 ทุ่มครึ่งเตะ 2 คู่ก็คือเจนัวเจอกับยูเวนตุสแล้วก็โตริโนเจอกับฟิออเรนติน่านะครับในขณะที่เวลา 01:45 ก็ 2 คู่ครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเจอกับอูดิเนเซ่แล้วก็ ลาซิโอจะเจอกับเวโรนานะครับ <coughs> เราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เจนัวจะเปิดบ้านรับไอมาลายยูเวนตุสนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเสียวสันหลังเหมือนกันนะครับเพราะว่ายูเว่มาแบบ ขอแค่ชนะนะครับขอแค่ชนะเท่านั้นนะครับราคาเปิดแรกเนี่ย ครึ่ <coughs> งลบ10นะครับ ตอนนี้ จะบอกว่าครึ่งขาว ไกลๆจะเป็นครึ่งบวก10แล้วก็มีราคาครึ่งควบลูกลบ5โผล่มาแล้วนะครับนี่ครึ่งควบลูกลบ5โผล่มาแล้วนะครับ สำหรับยูเว่นะ แล้วก็ ครึ่งลูกยังได้น้ำอยู่ประมาณ85นะครับอันนี้ครึ่งลูกขาวนะ ทรงราคานี่ก็น่ากลัวนะครับ ขอแค่ชนะ ทรงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนก็น่ากลัวครับ โอ้โห มันสูงถึง 81% คือเทข้างเดียวเลยครับ แล้วก็อยู่เจนัวเพียง 19% เท่านั้นนะครับ เรทราคา เท่าที่ดูนะครับ เรทราคาเท่าที่ดูเนี่ย มันน่ากลัวที่ หน้าเสมอนี่แหละนะครับ ส่วน ความเรียกว่าที่บอร์ดเขามองว่าได้เปรียบก็เป็นยูเว่อยู่แล้วครับ เพราะดูจาก อัตราการจ่าย fixed odds ให้กับเจนัวเนี่ยมันเป็นค่าเกินค่ามาตรฐานนั่นก็หมายถึงว่ามันเป็นรองค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีโอกาสเสียประตูค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะที่ fixed odds ของยูเว่เนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ จนล่าสุดเนี่ย ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะ บุกมาเคี่ยนเจนัวได้นะ ดูจากราคาล่าสุดแต่ว่าก็ต้องเผื่อใจหน้าเสมอนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ออกสตาร์ทยันล่าสุดเนี่ยยังเป็น rate ที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะสำหรับหน้าเสมอ X เนี่ยนะครับ ทีนี้ เราไปดูกันที่ผลงานของทั้งคู่กันก่อนละกันนะครับ เจนัวนะครับลงเล่น นัดแรกในซีเรียไปแล้วนะครับ ก็เปิดบ้านเสมอกับเลเช่0-0นะครับ อีกนัดหนึ่งเล่นในโคปาอิตาเลียนะครับ สามารถเปิดบ้านถล่มวิเชนซ่าไปถึง3-0 ก็ต้องบอกว่าเจนัวยังไม่เสียประตูนะครับ ถ้านับเป็นทางการตั้งแต่ออกสตาร์ท 2 เกม ยังไม่เสียประตู <laughs> ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเจนัวเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ช่วงที่เหนียวนี่ใครก็ยิงแกยากเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ไอมาลายูเวนตุสนะครับ นัดแรกในซีเรียเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไป 2-0 ครับ นัดนั้นก็เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนด้วยนะครับ แต่ก็ทำได้นะ กินครับ <laughs> ต่อราคาลูกควบกับวันนั้นนะ ทีนี้ สำหรับสถิติของคู่นี้นะครับสถิติของคู่นี้ พักหลังมาเนี่ย ยูเว่ก็ไม่ได้ 100% นะครับใน5 ปีหลังนะครับ5 ปีหลังเนี่ยจริงอยู่ครับว่าบุกมาเอาชนะได้ 3 เกมนะครับ แต่ก็มีหลุดแพ้ 1 เกม แล้วก็หลุดเสมออีก 1 เกมนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเจนัวไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเจนัวยิงได้ถึง 4 ครั้งนะครับ มียิงไม่ได้นัดล่าสุดนี่แหละนะครับ ที่แพ้ไป 0-3 นะ ที่แพ้ไป 0-3 ราคาเนี่ยต้องบอกว่า ใน 5 ฤดูกาลเป็นที่น่าสังเกตแล้วกัน ใน 5 ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า นัดที่ยูเว่บุกมาเอาชนะได้ 3 จาก 5 ครั้งล่าสุดเนี่ย ยูเว่ต่อเยอะ ยูเว่ต่อเยอะนะครับ มีต่อลูกควบเนี่ยบุกมาชนะ 3-1 ต่อลูกครึ่งบุกมาชนะ 3-1 ต่อครึ่งควบลูกบุกมาชนะ 3-0 นะครับ แต่ถ้ามาที่ต่อที่หน้าปอปาหรือวัดใจครึ่งลูกเนี่ยทำไม่ได้นะ หลุดเสมอกับหลุดแพ้นะ ซึ่งราคาวันนี้ มันก็ทรงน่ากลัวแบบนั้นด้วย <laughs> มันก็ทรงน่ากลัวแบบนั้นด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันที่ ตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้ยูเว่แข่ง 1 ชนะ 1 นะครับ มี 3 แต้มยิงได้ 2 ยังไม่เสียประตูครับ ในขณะที่เจนัวเนี่ย เตะ 1 เสมอ 1 ยังยิงไม่ได้แล้วก็ยังไม่เสียประตูนะครับ เพราะงั้นวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย โอกาสที่ยูเว่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของ เซเรียอาอิตาลีเป็นไปได้นะ เพราะว่า ตอนนี้จ่าฝูงเป็นนาโปลีนะครับ เตะ 2 นัดมี 6 แต้ม ยิงได้ 3 ยังไม่เสียประตู คือวันเนี้ย ถ้ายูเว่ เอาชนะ เจนัวได้ยังไงก็ขึ้นไปเป็นที่ 1 ร่วมอยู่แล้ว แต่ถ้า ยิงได้เยอะ จะเป็นที่ 1 ทีมเดียวนะครับลูกได้เสียจะดีกว่าใครนะ ตอนเนี้ย มี 3 ทีมร่วมนะครับ ที่เป็นจ่าฝูงก็จะมีนาโปลีมี 6 แต้มนะครับ เครโมเนเซ่ครับก็ 6 แต้มครับ โรม่า 6 แต้มนะครับ ดูว่าวันนี้อินเตอร์กับยูเว่จะทำได้ไหม ถ้าทำได้พวกเขาจะมี 6 แต้มเท่ากับ เป็นที่ 1 ร่วม 5 ทีมต่างกันที่ประตูได้เสียเท่านั้นนะครับ ถามผมเหรอ ผมว่ามันแปลกๆ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆนะครับ <coughs> ดูแล้วเนี่ย กัดฟันลองเจนัว กัดฟันลองเจนัวดูนะ ผมว่า <coughs> ดูว่า บอลวันนี้มันเทกระจายเกินไป แล้วมันเป็นเรทราคาที่ค่อนข้าง ยูเว่มันน่าลงทุนมากเกินไปอ่ะ คือครึ่งลูกแล้วแบบน้ำก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เพราะงั้นคู่นี้ผมเลือกเจนัวนะ ผมเลือกลองเจนัวที่ครึ่งควบลูกได้8นะครับ ผมเลือกลองเจนัวที่ครึ่งควบลูกได้8นะครับ <coughs> คู่ที่2 <coughs> ขออภัยเสียงเนี่ยมาหายหายนะ คู่ที่ 2 อยู่ในเวลาเดียวกันนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ กระทิงหินโตริโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับ คู่นี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ราคาแปลกนะ ในมุมมองผม เพราะว่า ราคาวันนี้ฟิออเนี่ยบุกมาต่อโตริโนนะครับ ราคาเนี่ยต่อหน้าปอน้ำแดงตลอดเลยตั้งแต่เปิด ถึงแม้ว่าตอนเปิดจะ 2.10 และปัจจุบันเหลือ 2.00 นะครับ แต่ว่าเมื่อนำมาประกอบร่วม กับราคา fixed odds fixed odds เนี่ยจ่ายให้ฟิออตอนเปิดเนี่ย 2.45 นะครับ แล้วก็ล่าสุดยังสูงอยู่ที่ 2.3 นะ แล้วดูที่ rate หน้าเสมอ X เนี่ยมันค่อนข้างหวุดหวิดจวนเจียนเหลือเกินนะครับ ดูแล้วมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วครับ เราดูเห็นชื่อโตริโนเปิดบ้านเจอฟิออเนี่ย มันไม่ง่ายอ่ะ ฟิออไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายอ่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยโตริโน44 ครับฟิออ56 ครับ ดูจาก handicap แล้วก็ fixed odds แล้วก็น้ำนะครับ มันดูแล้วเหมือนฟิอออ่ะ มีโอกาสสะดุดเสมอเหมือนกันนะ มีโอกาสสะดุดเสมอเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าเราไปดูผลงานนะครับ ผลงานของ เดี๋ยวนะ ผลงานของโตริโนเจ้าบ้านนะครับ โตริโนเจ้าบ้านเนี่ย ลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปนัดแรกก็เละเทะเลยครับ บุกไปพ่ายให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ ถึง0-5 นะครับ แต่อีกนัดหนึ่งในโคปาอิตาเลียนะครับ พวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะโมเดนาไปได้1-0 นะครับ ก็ถือว่าในบ้านยังดีอยู่นะครับ <coughs> ในขณะที่ทางฝั่งของฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับ เล่นในเซเรียอาไปแล้วเกมหนึ่งนะครับ บุกไปเสมอกายาลี่ 1-1 นะครับ แล้วก็ ลงเล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับ ก็สามารถเอาชนะอะไรเนี่ย ปิลิสยาอะไรเนี่ยนะครับ ไป 3-0 แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านชนะ 3-2 นะครับ ก็ต้องถือว่าเกมบุกของฟิออเรนติน่าค่อนข้างมีสกอร์นะครับ ค่อนข้างมีสกอร์ ทีนี้ถ้าเราไปดู ผลงานการเจอกันนะครับของคู่นี้นะครับ ถ้าเรามองกันถึง เฉพาะเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ 17 เกมนะครับ 17 เกมล่าสุดที่โตริโนเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าเนี่ย ปรากฏว่า มีเพียง 5 ครั้งเท่านั้นจาก 17 ครั้งนะครับ ที่ฟิออบุกมาชนะได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ 13 เกมล่าสุดฟิออร์บุกมาชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นน่ะ แล้วก็บุกมาชนะด้วยสกอร์เฉือนที่ 2-1 กับ 1-0 ในฤดูกาลล่าสุดนะครับ ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยผลเสมอหรือฟิออร์ชนะแล้ว หรือโตริโน่ชนะนะครับ โตริโน่เนี่ยมันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือพักหลังมาเนี่ยนะครับมันยิงฟิออร์ได้ตลอดนะครับ 5 6 7 8 9 11 ฤดูกาลล่า11 ครั้งล่าสุดอ่ะก็สามารถยิงฟิออร์ได้ 9 ครั้งเลยนะแล้วเป็นสกอร์ที่ยิงแล้ว ทำได้ดีด้วย <laughs> เพราะงั้นเนี่ยคู่เนี้ย ด้วย ทุกๆอย่างเนี่ย <coughs> ผมก็ยังมองว่าโตริโน่มันน่าจะสู้นะครับเพราะว่านัดแรกมันแพ้มาด้วยไง นัดแรกมันแพ้มาด้วยวันนี้ถ้าแพ้อีกจะเป็นออกสตาร์ทที่ย่ำแย่คือแพ้2เกมเลยนะครับ เชื่อว่าโตริโน่มีโอกาสหยิบ1แต้มจากฟิออร์ได้นะผมมองว่านะ ในขณะที่ฟิออร์ผม แกก็ยังเหนียวอยู่แหละนะ DKR ก็ยังเหนียวอะแต่ว่า มองว่าการออกมานอกบ้านแล้วมีแต้มอะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแล้วก็ทีมอย่างโตริโน่เนี่ยถ้าเครื่องติดเนี่ย ก็ไม่ใช่ หน้าไหนง่ายๆจะบุกมาเก็บแต้มได้นะ <laughs> ตรงเนี้ยเพราะงั้นคู่เนี้ยผมเลือกอยู่โตริโน่อีกนะครับขอเลือกลองโตริโน่ไปที่ ปอได้9นะครับหรือ ลองที่ครึ่งลูกได้6-2นะครับ ตอนนี้ ตรงนี้อยู่ที่การตัดสินใจนะครับ ถ้าเป็นราคา โต๊ะพับก็ต้องอยู่ที่ราคาปอลองปอได้9อย่างเดียวแต่ถ้ามีหน้าบอร์ดนะครับ เราสามารถเลือกไปลองที่ครึ่งลูก6-2ได้นะครับ เนี่ย ซึ่งถ้าผลออกเสมอนะครับผลออกเสมอเนี่ย ราคาครึ่งลูก6-2เนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่า จะได้เต็มๆไปที่62นะ แต่ว่าถ้าอยู่ลองที่ปอได้9เนี่ยจะได้แค่45เท่านั้นนะครับโอ้ต่างกันเยอะนะ แต่ก็ต้องอ่านใจว่า โอกาสที่โตริโน่จะชนะมีมากกว่าจะเสมอไหมนะครับแต่ว่าถ้าถามผมอะผมว่าครึ่งลูก6-2น่าไปนะน่าไป ประมาณนี้นะประมาณนี้ครับสำหรับคู่ที่2นะครับ คู่ที่3เนี่ยย้ายเวลาไป 01:45 นะครับคู่ที่3กับคู่ที่4นะครับ คู่ที่3งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านอีกแล้วครับรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับ ราคายืนไม่ขยับเลยครับอยู่ที่ราคาลูกครึ่งลบ10 1.90 เลยนะครับตั้งแต่เปิดยันล่าสุดนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นบอลกระแสแรงตัวหนึ่งนะครับ อินเตอร์เนี่ย 74% ในขณะที่อูดิเนเซ่เนี่ย 26% นะครับ ถ้าถาม fixed odds นะครับถ้าถาม fixed odds เนี่ย น่าสนใจนะถ้าถาม fixed odds เนี่ยน่าสนใจเพราะว่า ดูจาก rate ราคาแล้วนะครับดูเหมือนอูดิมาแบบ เป็นรองเต็มตัวเลยนะ <laughs> เป็นรองเต็มตัวครับ fixed odds ของอินเตอร์ดูผ่านนะครับ น่าสนับสนุนเกมของฟิออก็ผ่านของอินเตอร์ก็ผ่านนะครับในขณะที่ rate ของอูดิก็ ถือว่าเข้าข่ายเกณฑ์มาตรฐานเหมือนกันนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าไปดูผลงานของคู่นี้นะครับผลงานของคู่นี้ อินเตอร์ก็อย่างที่บอกอะ นัดแรกเนี่ยพวกเขาไล่ถล่มโตริโน่ไป 5-0 โอ้โหเป็นทีมที่ ฝ่ายการจัดการแข่งขันเนี่ยแหมให้ท้ายเหลือเกินครับให้อินเตอร์ออกสตาร์ทในบ้านเป็นนัดที่2ติดต่อกันนะครับ นะ คือเจอใครไม่ว่าถ้าช่วงแรกได้เล่นในบ้านแล้วสามารถเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำชนะรัวๆเนี่ย มันก็เหมือนเครื่องออกสตาร์ทแรงอะนะกำลังใจมันก็เยอะใช่ไหม ทีนี้ ผลงานของอูดินะครับ <coughs> อูดิเล่นในนัดแรกก็เปิดบ้านเสมอกับเวโรนาไป1-1นะครับในขณะที่ในฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียอูดิ เอาชนะคาราเลเซ่ไป2-0อูดิก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ก็ยังไม่ธรรมดาก็ยังธรรมดาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ สถิติคู่นี้ <coughs> มันน่าสนใจตรงที่ว่าการเจอกัน 10 ครั้งล่าสุดครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของอินเตอร์มิลานหรือบ้านของอูดิเนเซ่นะครับ อินเตอร์ผูกปีชนะเลย 10 เกมเย่าเยือนเนี่ยปรากฏว่า อินเตอร์เอาชนะไปได้ถึง 9 เกมครับและแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับ เกมที่แพ้วันนั้นนะครับ ก็บุกไปแพ้อูดิที่บ้านด้วยนะครับวันนี้บ้านอินเตอร์นะครับ อินเตอร์เนี่ย เดี๋ยวดูทีมเหย้าเนี่ยโอ้โหสถิติมันเด็ดขาดมากเลยนะ อินเตอร์เนี่ยต้องบอกว่านะครับ2 4 6 8 11 11 ครั้งล่าสุดนะครับ11ฤดูกาลติดเลยมั้งเนี่ยอูดิยังไม่เคยตกชั้นใช่ไหมเนี่ย11 ครั้งล่าสุดเนี่ย อินเตอร์เอาชนะไป10นะครับ <laughs> แล้วก็แพ้ไป1นะ คิดดูนะครับ เป็นการชนะเกินราคาต่อเกินราคาลูกควบหรือราคาลูกครึ่งเนี่ยถึง โอ้โห เดี๋ยวนะ 2 4 6 8 10 11 ชนะไม่เกินแต้มต่อแค่2เกมนะ รวมนัดที่แพ้ก็เท่ากับ3เกม 11 ครั้งเนี่ยจากชัยชนะเนี่ย มันชนะได้ถึง8นะที่ชนะเกินน่ะเกินเลทต่อเกินลูกอ่ะ เพราะฉะนั้นราคาวันนี้ต้องบอกเลยนะว่า ถ้าจะลองก็เสี่ยงน่าดูเหมือนกัน ถ้าจะลองก็เสี่ยงน่าดูเหมือนกันนะครับ ผมยังเชื่อว่าอินเตอร์อ่ะมันยังอยู่ในทรงที่3แต้มน่าจะทำได้3แต้มน่าจะทำได้ไอ้ลูกที่2เนี่ย อาจจะมีปัญหาถ้ามีการ เกิดอาการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะแต่ว่า เพื่อนๆก็ดูอ่ะมันมีราคาที่ ลูกควบได้ 7-4 เนี่ยตัวเนี้ยที่ผมมองว่า มีโอกาสนะมีโอกาสแต่คิดว่า3แต้มสำหรับอินเตอร์วันเนี้ย ไม่น่ามีปัญหานะครับอยู่ในทรงที่ดีด้วยนะครับ แล้วอูดิเนี่ยเวลาเล่นเกมเยือนก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วอ่ะพร้อมจะโดนพร้อมจะแจกพร้อมจะแจก แล้วถามว่า ในเปอร์เซ็นต์นักลงทุน74มันก็ยังไม่พุ่งแรงทะลุเหมือนคู่ยูเว่อ่ะนั่นไอ้นั่นมันทะลุเกินไปนะครับแต่ว่าผมมองว่า อินเตอร์มีโอกาสทำได้นะกับสกอร์2เม็ด 2-0 3-1 อะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสทำได้นะ เพราะงั้นคู่นี้นะครับถ้าถามผมคู่นี้ ผมเลือกต่อไปที่อินเตอร์มิลานน่ะที่ราคาลูกควบ 7-4 นะครับ อันนี้ต้องสำหรับเพื่อนๆหน้าบอร์ดนะส่วนเพื่อนๆที่เลือกไม่ได้เนี่ย ก็ต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนอีกนิดนึงนะแต่เชื่อว่า ได้ลุ้นเม็ด2กันยาวๆแหละอ่ะผมว่าเนี่ยยังไงก็ยังน่าอยู่ยังน่าอยู่อินเตอร์ครับนะยังน่าอยู่อินเตอร์ นะ คู่ที่3คู่ที่4นะครับ3ผ่านคู่ที่4เนี่ยในเวลา 01:45 นะครับ <coughs> อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมนะครับลาซิโอวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนานะครับ ลาซิโอเนี่ย <coughs> ราคาเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างไหลลงนะ ตอนเปิดเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบ -10 ลูกควบ -5 นะครับ ลงมาล่าสุดตอนนี้ลูก -5 นะแล้วก็มีราคาครึ่งควบลูกบวก10มาแล้วนะได้8กว่านี่นะครับ ถามว่าเลทของลาซิโอสวยไหมนะ ก็ไม่สวยนะ มันเป็นเลทที่ เหมือนจะไม่น่าถล่มอ่ะ <laughs> เหมือนจะไม่น่าถล่ม ชนะไหมมีโอกาสทำได้นะมีโอกาสทำได้แต่ถามว่า จะไล่ถลุงไหมดูจาก handicap ที่ไหลลงท่าเดียวเลยนะครับแล้วก็ fixed odds ก็ไม่สวยครับ เปอร์เซ็นต์ลาซิโอตอนนี้64เวโรนา36นะครับ ลาซิโอเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ออกสตาร์ทแย่นะที่ออกสตาร์ทแย่ครับ พวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้โคโม่0-2เลยครับในนัดเปิดฤดูกาลนัดนั้นผมรู้สึกผมจะให้ทัศนะไปที่ลาซิโอด้วยนะ ไม่เชื่อราคาแปลกครับนะวันนั้นโคโม่ ต่อบวก10ต่อปอนะวันนั้นนะ <laughs> แต่สามารถกำลาบลาซิโอได้นะครับ ส่วนผลงานของเวโรนาครับนัดแรกพวกเขาก็บุกไปเสมออูดิ 1-1 นะครับ ในโคปาอิตาเลียก็บุกไปเสมอ ออเดเซ่ 1-1 นะครับแล้วก็ ดวลจุดโทษชนะ 4-2 นะ ก็ดูแล้วอ่ะถ้าดูตามทรงอ่ะลาซิโอมันเอาแน่ครับเพราะว่านัดแรกอ่ะเหมือนเสียหน้าเหมือนโดนหักหน้าอย่างมากนะครับ วันนี้อ่ะเชื่อว่าลูกบี้ลูกชนเนี่ยลาซิโอยังดูแรงอยู่ในถิ่นนะ แล้วก็สถิติเนี่ยต้องบอกว่า แม้จะไม่ใช่แบบเด็ดขาดนะครับ12 เกม ในบ้านล่าสุดที่เจอกับเวโรนาเนี่ยเอาชนะไป8เสมอ3แล้วก็แพ้1นะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือ ทั้ง 12 ครั้งเนี่ยที่เปิดบ้านเจอกับเวโรนาเนี่ยนะครับมีแค่เกมเดียวครับที่ลาซิโอยิงเวโรนาไม่ได้วันนั้นคือ เสมอ 0-0 นอกนั้นเนี่ยอีก 11 ครั้งยังไงก็ยิงได้ครับผลจะจบยังไงไม่รู้แหละ แต่ลาซิโอเนี่ยยิงระเบิดมากนะครับเวลาเจอเวโรนาเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยต้องบอกเลยว่า มี3ลูกอ่ะ2ปลายๆ3ลูก นะครับสำหรับลาซิโอนะ แล้วก็ที่สำคัญใน3ครั้งล่าสุดนะ ลาซิโอสามารถเอาชนะเวโรนาได้ทั้ง3ครั้งนะครับ 2-0 1-0 2-1 นะครับ คู่นี้ยังเชื่อมือลาซิโอจะแก้หน้าได้อย่างน้อยๆก็ต้องมี3คะแนนในบ้านครับวันนี้เชื่อว่า น่าอยู่ลาซิโอครับไปที่ลาซิโอนะครับ ที่ราคาครึ่งควบได้ 8-1 ครับ วัดใจกันดูนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ4คู่ในเกาโชซีลาอิตาลีค่ำคืนวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาแนะนำมาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะครับหรือ ท่านไหนอยากจะติปผ่าน Super Thanks นะครับก็สามารถกดได้ที่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ หรือท่านไหนอยาก <coughs> จะสนับสนุนกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรายเดือนนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ Line ID นะครับ <coughs> ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับนะ ส่วนท่านไหนอยากจะติปกาแฟติปอะไรก็สามารถแอดไลน์มา สอบถามกันได้นะช่วยเหลือกันได้เนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ